ที่ปราสาทพระขันแห่งนี้ยังเป็นสถานที่พบจารึกสำคัญ นั่นคือจารึกปราสาทพระขันเขียนด้วยภาษาสันสกฤตจำนวน เจ็ดสิบสอง บรรทัด แบ่งออกเป็นฉันจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บท ความสำคัญของจารึกปราสาทพระขันได้สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นกษัตริย์นักก่อสร้างของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ปรากฏอยู่ในบทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ถึงบทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ระบุว่า พระองค์โปรดให้สร้างวหนิคฤหะแปลว่าบ้านมีไฟหรือเรือนไฟจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แห่งไว้ตลอดเส้นทางถนนจากเมืองพระนครไปยังบ้านเมืองต่างๆ หนึ่งในนั้นมีเส้นทางที่ยาวที่สุดขึ้นเหนือไปยังวิมายปุระหรือเมืองพิมายในดินแดนประเทศไทยปัจจุบัน แม้จารึกปราสาทพระขันจะไม่ได้บอกว่าแท้จริงแล้ววหนิคฤหะหรือบ้านมีไฟทำหน้าที่ชัดเจนอย่างไร แต่สำหรับหลุยส์ฟีโน นักโบราณคดีของสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบุรพาทิตสันนิษฐานว่า บ้านมีไฟคือที่พักสำหรับคนเดินทาง เช่นเดียวกับที่พบได้ในวัฒนธรรมอินเดียโบราณ เขาจึงถอดความหมายคำว่าวหนิคฤหะหรือบ้านมีไฟในอีกชื่อหนึ่งว่าธรรมศาลา การพบธรรมศาลาบนเส้นทางสัญจรนี้ยังสนับสนุนความเชื่อที่ว่าพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดโปรดให้สร้างถนนหลายสายเพื่อไปยังบ้านเมืองสำคัญต่างๆและกลายเป็นที่มาของชื่อเรียกราชมรรคาในที่สุด ในจารึกปราสาทพระขันยังระบุอีกว่าบนเส้นทางราชมรรคาสายเหนือจากเมืองพระนครไปยังวิมายปุระหรือเมืองพิมาย พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดโปรดให้สร้างบ้านมีไฟหรือธรรมศาลาขึ้นจำนวน สิบเจ็ด แห่ง ปัจจุบันตลอดระยะทางความยาวกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ค้นพบธรรมศาลาครบทั้ง สิบเจ็ด แห่งแล้ว โดยพบในฝั่งกัมพูชาจำนวน แปด แห่ง และในฝั่งประเทศไทยจำนวน เก้า แห่ง